ครับ สวัสดีครับ ผมนายสนธยาปิ่นแก้ว รหัสนักศึกษา หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอวงจร DC Motor Speed Controller นะครับผม โดยแอปพลิเคชันที่ผมจะมาต่อให้ดูภายในวันนี้ก็คือแอปพลิเคชัน Tinkercad นะครับผม ซึ่งทำไมผมถึงเลือกเป็น Tinkercad เดี๋ยวเหตุผลผมจะอธิบายตอนใกล้จบการนำเสนอนะครับ โอเคครับ มาเริ่มเลยครับ อันดับแรกผมก็จะเปิด Tinkercad ขึ้นมานะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ดูดูแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับ Circuit Wizard เลยนะครับผม แต่ว่าลูกเล่นก็เยอะกว่านะครับ ถัดมาครับ เมื่อผมเปิดแอป Tinkercad ขึ้นมาแล้ว ต่อมาผมก็จะมาอธิบายหน้าที่อุปกรณ์ก่อนนะครับผม ก่อนที่ผมจะอธิบายหลักการทำงานของวงจร และทำการ Simulation ให้ทุกคนได้ดู โอเคครับ มาเริ่มเลยครับ ตัวแรกครับผมสำคัญเลยครับ power supply ครับ power supply ก็จะเป็นแหล่งจ่ายไฟของเรานั่นเอง ถัดมาครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ R ปรับค่าได้ครับ หรือเรียกว่า potentiometer จะทำหน้าที่แบ่งแรงดันนะครับ ส่งไปควบคุม gate นะครับผมขา gate ของ MOSFET นะครับ ถัดมาครับ MOSFET ครับ MOSFET เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เปิดปิดหรือควบคุมปริมาณกระแสที่ไหลไปยังเจ้าตัว DC motor ตัวนี้นะครับผม DC motor จะหมุนเร็วหรือจะหมุนช้าก็จะขึ้นอยู่กับตัว MOSFET เนี่ยแหละครับ ถัดมาครับ DC motor ครับผมแปลงพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลทำให้แกนมันหมุนขึ้นมานะครับ และสุดท้าย resistor ครับผมจำกัดกระแสนะครับผมเพื่อไม่ให้กระแสเกิดการลัดวงจรมากเกินไป โอเคครับ เมื่อผมได้ทำการอธิบายหลักการทำงานของอุปกรณ์และแนะนำอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับถัดมา ผมก็จะมาบอกข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเจ้าตัว MOSFET และก็ R ปรับค่าได้ ขอเริ่มที่ MOSFET ก่อนนะครับ MOSFET เนี่ยจะมี สาม ขานะครับ ขาซ้ายเนี่ยเราจะเรียกกันว่าขา gate ครับ เป็นขาที่เปิดปิดการนำกระแส ถัดมานะผมขากลางเราจะเรียกว่าขา drain ขาให้กระแสเข้านะครับ และสุดท้ายครับขาซอสครับ ขาข้างขวา ขาออกหรือขาที่ต่อไปยังกาวนะครับ ถัดมาครับ R ปรับค่าได้ก็จะมี สาม ขาเช่นกันครับ ขาแรกนะครับผมเราจะเรียกว่า Fixed Terminal ขากลางนะครับ เราจะเรียกว่า Wiper และขาขวาเราก็จะเรียกว่า Fixed Terminal เหมือนกันครับ ซึ่งทุกคนก็จะเห็นภาพตามนี้เลย โอเคครับ ถัดมาครับ ผมก็จะมาอธิบายหลักการทำงานของวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ หลักการทำงานของวงจรก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็คือแบบนี้ครับ เมื่อผมจ่ายไฟจาก power supply กระแสก็พร้อมที่จะไหลเข้าไปในวงจร และก็ผ่านตัว R ปรับค่าได้ และ R ปรับค่าได้ก็จะทำหน้าที่แบ่งแรงดัน ส่งไปควบคุมขา gate ของ MOSFET ถ้าหมุนพอร์ตค่าแรงดันที่ gate เปลี่ยน MOSFET เนี่ยเปิดปิดมากน้อยไม่เท่ากัน ถ้ายิ่งเปิดมากกระแสก็จะไหลมาก มอเตอร์ก็จะหมุนเร็วนะครับ แต่ถ้าเราเปิดน้อยกระแสมันก็จะไหลน้อย มอเตอร์ก็จะหมุนช้านะครับ หลักการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา simulation ให้ทุกคนได้ดูเลยครับ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค Start Simulation ครับ นี่ครับ มอเตอร์ก็หมุนแล้วนะครับ อันนี้ผมปรับ R ปรับเข้าได้ไปที่ตำแหน่งที่กระแสไหลมากไหลเยอะที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันลดลงมานะครับ ดูซิว่ามอเตอร์จะหมุนช้าลงไหม นี่นะครับ มอเตอร์ก็จะเริ่มหมุนช้าแล้วนะครับ นี่นะครับผม เมื่อกี้หมุน หมุนเร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็หมุนช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ หลักการทำงานและวงจร DC Motor Speed Controller ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ก็สุดท้ายนี้ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นท่านคณะอาจารย์ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมวิดีโอของผม หรือว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาดูการนำเสนอวิดีโอของผมในภายในวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ